เอาละครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กันกับในเกม Ragnarok Labyrinth NFT นะครับอยู่กับผม monosix นะ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ card นะครับ card ในเกมนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะสำหรับทุกคนต้องใช้นะเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันสามารถใส่ card ได้ตามจำนวนที่เราอัปเกรดนะสูงสุดก็คือ40อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ card มันเนี่ยสามารถกดอัปเกรดได้นะ นี่เห็นไหมมันสามารถกดอัปเกรด card แต่ผมจะมีเทคนิคการอัปเกรด card มาแนะนำนะครับ คือ ง่ายๆเลยเนี่ยก่อนเพื่อนๆจะเลือก card ใบไหนมาใช้เนี่ยหรือมาอัปเกรดเนี่ยสำหรับช่วงแรกๆอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากใช่ไหมเราก็มีใบไหนที่ตรงสายแล้วก็อัพไปเลยก็ได้แต่ใบไหนที่มันหายากจริงๆอย่างเงี้ย ให้เพื่อนๆดูให้ ถ้าเพื่อนๆคิดจะอัพ card นั้นจริงจังแล้วอ่ะให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่า card ใบนั้นน่ะ จะว่ายังไงดีอ่ะ ตัวเปอร์เซ็นต์ card มันเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหมตรงนี้เปอร์เซ็นต์ของ card มันเนี่ย เกินสัก50หรือ 60% ขึ้นไปนะ ถ้าเป็นไปได้ให้เพื่อนๆเลือกที่ 50% ขึ้นไปเพราะว่า ตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้หมายความว่ายังไงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือนี่เพื่อนๆเห็นตัวเลขค่าตรงนี้ไหมแถวที่1แถวที่2อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู card สัก4ดาว4ดาวที่มีหลายช่อง เนี่ยเห็นไหม3ช่องอย่างเงี้ยมันจะมี max 10 max 2 max 5อยู่ข้างหลังนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็มาดูข้างหน้าเนี่ยอย่างข้างหน้าตัวนี้ max 10เห็นไหมว่าอันนี้มัน max 2เองมันน้อยมากซึ่งปกติแล้วแถวแรกเนี่ยเขาจะไม่คิดกันเท่าไหร่แต่ว่าให้เน้นแถวล่างนี้แต่ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเลือก 50% ขึ้นไป อย่างอันเนี้ย max 2แล้วก็เรามี 1.6 ใช่ไหมซึ่งก็มันถือว่าโอเคแล้วนะถือว่าสูงเลย กับตัวนี้มี5 max 5นะแต่ว่ามันจะมีตรงนี้มีแค่ 3.5 เอง ถือว่าก็น้อยนะต่ำเกิน 50% ก็จริงแต่น้อยจริงๆเราควรสัก4ขึ้นไปอย่างนี้ โอเค แล้วที่ผมจะมาแนะนำคืออะไร ก็คือ เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกตัวนี้นะ เลือก card ที่มันมีเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ card เลเวล1นะให้เพื่อนๆดู card ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมค่าเริ่มต้นของ card เลเวล1ที่ยังไม่ได้อัพเลย เนี่ยบางใบอ่ะถ้าเราดวงดีจริงๆมันจะได้มา 89% เลยใช่ไหมแต่ card ใบนี้ผมไม่ได้ใช้ไงเฟอร์บี้ซึ่งเป็น card 1ดาว ซึ่งถ้าเรา card 4ดาวแล้วได้มา 89% เนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะจะเห็นว่าค่า max ของเขาเกือบเต็มเลย แต่ ที่ผมไล่เช็คดู card ในคลังของผมทั้งหมดเนี่ยตัวที่มันเกิน ตัวที่มี 89 มีเฉพาะ card 1ดาวนะแล้วก็ เนี่ย1ดาวตัวนี้มี 64% ส่วนที่ผมจะมาอัพให้ดูวันนี้ก็ card ใบนี้ card 3ดาว card ใบนี้ card 3ดาว เวกาบองวูฟนะตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเรามี 58% ในค่าเริ่มต้นที่เลเวล1นะ ให้เพื่อนๆกดอัพไปเลย เราอัพไป จริงๆเรากดอัพ auto ไปเลยก็ได้นะ เพื่อนๆจะเห็นว่าค่าบวกตรงเลขสีเขียวเนี่ยจะมี1ถึง5คือ มันระหว่างเราอาจจะได้1หรือว่า2 3 4ก็ได้หรือได้5ถ้าโชคดี แต่ว่าเรากดอัพไปเลยก็ได้รัวๆ แล้วเรามาดูกันที่ตอนเลเวล10นี่เห็นไหม แล้วพอมันถึงเลเวล10แล้วเพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบอัพนะเพื่อนๆกดอัปเกรดแล้วเพื่อนๆมาดูว่า นี่ค่าตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่า ตอนแรกอะเลเวล1เราอะอยู่ที่ 58% แต่พอเราขึ้นมาเลเวล10เรามี 61% ถ้าเพื่อนๆพอใจแล้วว่าโอเคมันขึ้นมาแค่นี้ก็ดีแล้วใช่ไหม ให้เพื่อนๆกดบันทึกเลยนะ หรือจะดูจากค่าข้างล่างนี้ก็ได้ถ้าใครจะเล่นแค่ stat แถว2แถว3นะจะเห็นว่า strength เราได้6จาก7แล้วก็ Critical Attack Rate เราได้ 2.7 จาก3นะถือว่าโอเคมากเลยทีเดียวถ้าพอใจที่ตรงนี้ให้เพื่อนๆกด ผมจะบอกก่อนนะว่า ถ้าเพื่อนๆกดตรงนี้ไปแล้วอ่ะ เราจะบันทึก card ใบนี้แล้วก็อัพต่อไปเป็น11 12 13อย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่พอใจเพื่อนๆคิดว่า 61% มันน้อยไปนะ ให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งกด อัปเกรดหลังจากบันทึกนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆกดไปแล้วอ่ะมันจะไม่สามารถเรียกคืน card กลับมาที่เลเวล1ได้ถ้าเพื่อนๆไม่พอใจให้เพื่อนๆมากดที่เรียกคืน card เมื่อกี้ อ้าวแป๊บนึงแต่ผมกดให้ดูใหม่นะ นี่ กดเรียกคืน card ตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถเรียกคืน card ได้ สามารถย้อน card ใบเนี่ยใบที่เราเลือกมาเนี่ยกลับไปเป็นเลเวล1ได้ด้วยเหรียญแมวนะยิ่งดาวเยอะเราก็จะใช้เหรียญแมวในการเรียกคืนเยอะนะ แต่ถ้าเพื่อนๆกดบันทึกไปเมื่อกี้เขาจะย้อนไม่ได้นะเขาจะย้อนได้แค่ จุดที่เรากดเหมือน checkpoint อ่ะ เหมือน checkpoint ที่เลเวล10แต่เมื่อเรายังไม่เช็คมันก็สามารถย้อนเป็นเลเวล1ได้ถ้าเราเช็คไปแล้วเราจะย้อนมาไม่ได้นะครับ นี่ถ้าผมกดเรียกคืน card ไป card มันจะย้อนกลับมาเป็นเลเวล1ที่ 58% เหมือนเดิมแล้วเราก็ไปกดอัพใหม่แต่เราจะไม่ได้ของคืนนะของที่เราใช้ไปแล้วอ่ะมันจะหายไปหมดเลย โอเคอันนี้ก็เป็นเทคนิคอัพ card เล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากกันนะ แล้วสำหรับใครที่คิดว่า card มันหายากเหลือเกินมันสุ่มยากนี่ผมก็มี ตัวนี้ ที่มาแนะนำในการหา card นะ Labyrinth Island ตัวนี้เป็น ยิ่งเราทำ BP สูงๆไปผ่านด่านไปเรื่อยเราสามารถจะมาเลือกเข้าตัวนี้เพื่อมาหา card ได้เห็นไหมเขาจะมี BP แนะนำที่ 40,000 ตอนเนี้ย ผมลงก็คือลงพีระมิดกับกิฟเฟนนะส่วนใหญ่จะลงกิฟเฟนแล้วตอนนี้ เราจะสุ่ม card ตั้งแต่1ดาวถึง5ดาวนะยิ่งถ้ามันสูงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ card 5ดาวเยอะขึ้นนะ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะได้ card มา ก็คือการ craft กล่องสุ่มนั่นเองกล่องสุ่มนี่ craft ยังไงนี่เพื่อนๆเห็นไหม ใช้ใบ clover ครับนะใบ clover ก็เราปล่อยตัวขุดเอาได้หรือเราจะฟาร์มตาม map ก็ได้อย่าง map ที่ผมฟาร์มอยู่ตอนนี้ก็คือแบบหมี โดยกล่องอันนี้มันก็จะสุ่ม card 1-5 ดาวเช่นกัน โอเคแต่ถ้าเป็นกล่องเล็กเนี่ยมันจะใช้ใบ clover 100ใช่ไหมในการ craft กล่องมันจะได้แค่ 1-3 ดาวผมมองว่ามันไม่คุ้มนะ เรามา craft 1-5 ดาวเลยดีกว่าถึงมันจะใช้ใบ clover 600ก็เถอะ เรามีโอกาสได้ card 4-5 ดาวไงซึ่งมันจะมีโอกาสที่เราจะได้ใช้ แล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงใช้เหรียญเงินตัวนี้ craft card ได้เหมือนกัน แต่จะได้แค่ 1-3 ดาวนะ แล้วก็เหรียญทองตัวนี้ซึ่งหายากมาก เราสามารถ craft กล่องเปิดสุ่ม card 2-5 ดาวได้ แล้วถามว่าเรามีสิทธิ์ได้ card บอสไหมมีนะเพราะว่าผมได้มาใบหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อุปกรณ์ card ที่เราใส่อยู่นี่ไงผมได้ card กังขามาใบหนึ่งนะ เห็นไหม card 5 ดาว card บอสที่ผมได้มาก็ได้จากกล่องสุ่มนั่นแหละ ฮะ โอเคสำหรับเทคนิควันนี้นะที่เราได้แนะนำไป สำหรับเพื่อนๆคนไหน ในช่วงแรกอ่ะผมจะบอกว่าอัพไปเลยใบไหนที่ต้องใช้อัพไปก่อนแต่หลังๆอ่ะ ให้เรามาดูก่อนนะถ้าเราจะใช้ใบไหนจริงจังเราควรจะอัพให้เปอร์เซ็นต์มันสูงเข้าไว้สูงเข้าไว้สูงเข้าไว้ถ้าไม่พอใจให้กดเริ่มใหม่และอัพใหม่ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ